มาครับพามาชม หินราคาถูกครับ หิน single ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นหูสักหน่อย หูพื้นบ้านสวยๆเลยครับ จะคล้ายๆกับหิน3/8นะครับ แต่จะมีเหมือนหินฝุ่นผสมอยู่นิดหน่อยเพราะว่าเม็ดมันจะเล็กกว่า3/8ครับ สังเกตดูดีๆ เม็ดเล็กกว่านะครับ3/8จะเม็ดใหญ่กว่าอันนี้จะเม็ดเล็กแล้วก็ปนฝุ่นมันนิดนึง ราคาถูกๆเลยครับราคาเล่าๆเลยช่วงนี้ สวยครับใส่พื้นบ้านสวยงาม เรามีตัวอย่างมาให้ชมครับวันนี้เราจัดส่งให้ลูกค้า ทำลานจอดรถ1 รถ 10 ล้อครับลูกค้าสั่งมาเป็นหิน single สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เราไปดูหน้างานกันว่าเป็นยังไงไป